มีโอกาสได้กลับมาที่วัดนาโนนอีกครั้งที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครั้งนั้นเราได้มาชมถึงความสวยงามของพระธาตุหนุนดวง ซึ่งไม่ว่าจะมองกี่ครั้งก็เป็นพระธาตุที่สวยงามมากๆ และครั้งนี้นะทุกคนที่วัดนาโนนเขามีงานใหญ่ครับ นั่นก็คือประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ไหว้พระธาตุหนุนดวงที่เขาจะจัด สิบสองถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้เลย เราได้มีโอกาสไปงานวันแรกมาเลยเอาบรรยากาศมาฝาก ซึ่งประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่นั้น เป็นประเพณีของชาวอีสานที่แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของชุมชนที่ดำรงอยู่ด้วยวิถีเกษตรกรรมมาช้านานด้วยความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินด้วยสำนึกในบุญคุณข้าวที่หล่อเลี้ยงชีวิตทุกคน และในงานครั้งนี้นะทุกคนเขาจัดโดยคณะสงฆ์วัดนาโนนชาวบ้านและร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮและสมาคมชาติพันธุ์กุย วันแรกคึกคักมากๆครับทุกคนมีการจัดนิทรรศการออกร้านค้า ร้านดนตรีกุย และขบวนพาเหรดจัดให้เป็นสีสันของงานนี้เลย โดยจะมีทั้งหมดห้าขบวนด้วยกัน ซึ่งแต่ละขบวนมีเอกลักษณ์มากๆ คือว่ารู้สึกโชคดีมากๆทุกคนที่ได้มางานนี้ และได้มีการเปิดให้ประชาชนได้เข้าร่วมทำบุญตลอดทั้งวันตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ และช่วงเย็นมีมหรสพให้รับชม และการแสดงคณะหมอลำศิลปินมากมาย มีสวนสนุกและก็การลุ้นสลากรางวัล และการได้มาชมถึงความสวยงามของพระธาตุหนุนดวงของวัดนาโนนเล่ามาแล้วบอกเลยว่าโชคดีจริงๆ และเป็นการจัดขึ้นเพื่อสานสัมพันธ์พหุวัฒนธรรมชาติพันธุ์กุย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ชุมชนที่สะดวกจะรีวิว บอกเลยว่าไม่ควรพลาด สาธุ